มาหั่นหยวกกล้วย เป็นอาหารเป็ดกันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีผักชูรส แล้วก็คะน้าที่ใบเป็นรูแล้วก็แก่แล้ว เขาชอบกินทั้งนั้นแหละค่ะ เป็นผัก แล้วเราจะไปต้มผสมกับ เอ่อ ข้าวปลาย ปลายข้าว แล้วก็ลำแก่ แล้วก็พวกหัวปลาหรืออะไรประมาณนี้ เศษปลา นี่ค่ะ ซอยหั่นให้เขาเล็กนิดนึง ก็ไม่ต้องละเอียดมาก เป็นอาหาร เป็นการทำอาหารเป็ดแบบโบราณโบราณหน่อยนะคะ แบบรุ่นพ่อรุ่นแม่พาทำ หยวกกล้วย แล้วเราจะไปต้ม แล้วเราก็จะเก็บไว้ให้เขาผสมข้าวเปลือก หัวอาหาร แล้วก็ลำข้าว ลำ ลำแก่ ลำแก่ เขาจะชอบกินมากๆเลย เพื่อนๆเคยทำกันบ้างไหมคะ นี่ค่ะเป็นหยวกกล้วย หยวกกล้วย เป็ดกินได้ ไก่กินได้ วัวกินได้ คนกินได้ คนส่วนมากเขาจะเอาส่วนนี้ไปทำเป็นอาหารนะคะ ไป ไปแกงค่ะ แกง แกงทางพิษณุโลกเขาแกงใส่ปลาย่าง อร่อยมาก เป็นปลาดุกย่าง เราหั่นเราเนี้ย เราก็เป็นอาหารเสริมเพื่อลดต้นทุนค่าอาหาร ถ้าจะให้เขากินแต่หัวอาหารหรือว่าเป็นอาหารสำเร็จราคาแพงค่ะ เพราะว่าเรา เราเลี้ยงแค่สิบตัว เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของเรา เราไม่ได้เลี้ยงเยอะ เราก็เลยต้องผสมอาหารแบบนี้ให้เขาไปที่จริงเขาก็กินหยาบๆได้ แต่เราอยากให้เขากินที่แบบ เอ่อ หลากหลาย มีทั้งหยาบทั้งนิ่มก็กินได้ แล้วนี่เป็นคะน้าแล้วก็ผักชูรส หั่น หั่นไม่ต้องฝอยมาก แล้วเราก็ไม่ต้องต้มสุกจนเปื่อย ต้มแค่พอให้ผักเขาสลบก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอเรา ถ้าเราให้กินอาหารดีอย่างนี้แล้วไข่เขาก็จะได้ประมาณ ประมาณนี้แหละค่ะ ไข่เขา ลูกจะโต ฟองประมาณนี้ ลูกจะโตมาก เพียบ นี่ไข่เป็ดของเราสิบตัวนะคะ เป็ดสิบตัวค่ะ